สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช น้ำถือเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า และสำคัญต่อการดำรงชีวิต กรมชลประทาน จึงได้มุ่งมั่นที่จะบริหารจัดการน้ำ โดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้ามาประยุกต์ใช้ในทุกกระบวนการตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการกักเก็บ บำรุงรักษา ควบคุม และระบายน้ำ เพื่อรองรับความต้องการของภาคการเกษตร และการสาธารณูปโภค ตลอดจนการป้องกันและบรรเทาอุทกภัย อันเกิดจากน้ำ ทั้งนี้กรมชลประทาน ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพแหล่งน้ำ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้น้ำทุกภาคส่วน ให้เพียงพอและทั่วถึง เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเผลอแป๊บเดียวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายปักหมุดจุดเกษตรแล้ว วันนี้เรื่องของน้ำยังถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ พูดถึงน้ำก็ต้องนึกถึงกรมชลประทานค่ะ หน่วยงานที่มีหน้าที่ในการบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการใช้งานของทั้งเกษตรกรและประชาชนด้วย ไปติดตามกันได้ในช่วงของกระแสอินไซต์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อยู่กับดิฉันปีใหม่สมสมัยมั่นวิมลค่ะคุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานต้องบอกว่าในแต่ละพื้นที่มีเรื่องของระบบจัดการน้ำไม่เหมือนกันค่ะอย่างเช่นวันนี้นะคะดิฉันเดินทางมาอยู่ที่สำนักงานชลประทานที่เก้าค่ะจะมาดูกันว่าที่นี่นะคะโดยเฉพาะเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เขามีเรื่องของการบริหารจัดการน้ำอย่างไรวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่เก้าท่านธินกรเหลือล้นมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะเรื่องของเขต อี อี ซี หลายๆคนเนี่ยก็ได้ยินเรื่องของน้ำแต่ก็ได้ทราบมาว่าที่นี่มีเรื่องของการบริหารจัดการน้ำไม่เหมือนกับที่อื่นอยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับสำหรับสำนักงานชลประทานที่เก้านะครับเราก็จะดูแลพื้นที่ในภาคตะวันออกนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เรียกว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ
ค่ะ
อี อี ซี นะครับซึ่งจะมีสามจังหวัดก็คือจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งสามจังหวัดนี้ก็จะเป็นจังหวัดที่มีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวต่างๆก็มีค่อนข้างจะสูงนะครับก็มีความต้องการใช้น้ำเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ข้อจำกัดของภาคตะวันออกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพน้ำน้ำจืดที่เรามีอยู่ในลำน้ำน้ำตามธรรมชาติเนี่ยมันจะมีเฉพาะในช่วงฤดูฝนนะครับ
ค่ะ
พอถึงหมดสิ้นสุดฤดูฝนเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการลุกตัวของน้ำเค็มที่เข้าไปสู่ตามลำน้ำธรรมชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำนครนายกแล้วก็แม่น้ำปราจีนบุรีอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ แสดงว่าพอเรื่องของปัญหาความเค็มเข้ามาในเขตพื้นที่เราเนี่ยต่างจากที่อื่นแบบนี้เรามีการจัดการยังไงบ้างคะท่าน
ในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเราก็ต้องมีการบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะในการจัดลำดับความสำคัญในการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานนะครับเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องการอุปโภคบริโภคมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็การรักษาระบบนิเวศนะครับการเกษตรการอุตสาหกรรมนะครับในภาคตะวันออกนี่จะมีเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมากก็คือเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องการอุปโภคบริโภคเนี่ยเราจะบริหารจัดการโดยจะไม่ให้ขาดแคลนตลอดทั้งปีดังนั้นเราก็จะมีการบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอในทุกแหล่งน้ำที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่โดยเฉพาะ อี อี ซี เนี่ยเรามีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางอยู่ประมาณสักยี่สิบสามแห่งนะครับยี่สิบสามแห่งเนี่ยเรามีปริมาณน้ำเก็บกักอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านที่สามารถเก็บกักน้ำได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในกรณีที่ อี ซี เนี่ยมันจะมีการใช้ต่อเนื่องทุกวันนะครับอย่างเช่นจังหวัดชลบุรีเนี่ยเราจะต้องส่งน้ำให้กับภาคส่วนต่างๆอย่างน้อยวันละ ห้าแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับทางจังหวัดระยองเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสักล้านหกถึงล้านแปดลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ
ค่ะ แล้วสำหรับเห็นว่ามีการบริหารจัดการเป็นระบบโครงข่าย อยากให้ท่านช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าแตกต่างจากการบริหารจัดการน้ำที่อื่นยังไงบ้างคะ
ครับอย่างที่ผมได้พูดให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับเนื่องจากข้อจำกัดในเรื่องคุณภาพน้ำด้วยแล้วก็เรื่องน้ำที่เก็บกักแล้วก็ปริมาณน้ำต้นทุนที่จะลงอ่างในแต่ละอ่างในแต่ละปีอาจจะไม่เท่ากัน
ค่ะ
อย่างเช่นที่เราอยู่นี่ก็คืออ่างเก็บน้ำบางพระจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งเป็นอ่างขนาดใหญ่ที่มีความจุอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านนี่เป็นตัวอย่างนะครับว่า
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านเนี่ยปริมาณน้ำท่าที่ไหลลงอ่างโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยปัจจุบันมันลดลงคือปีหนึ่งก็จะมีน้ำท่าเฉลี่ยโดยธรรมชาติไหลลงอ่างอยู่ประมาณสักไม่เกินหกสิบล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมน้ำสำรองน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งโดยมีการสูบผันน้ำจากคลองพระองค์ชัยยานุชิตเข้ามาเติมที่อ่างบางพระปีหนึ่งเราก็มีแผนที่จะเติมน้ำประมาณสักปีละเจ็ดสิบล้านลูกบาศก์เมตรอีกแหล่งหนึ่งก็คือเราจะเติมน้ำจากแม่น้ำบางปะกงเข้ามาไว้ที่อ่างเก็บน้ำบางพระอีกประมาณปีละประมาณสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรจะทำให้มีปริมาณน้ำเพียงพอที่จะใช้ในกิจกรรมต่างๆในความต้องการใช้น้ำต่างๆตลอดจนถึงสิ้นสุดฤดูแล้งนะครับ
อยากทราบถึงเรื่องของการเฝ้าระวังบ้างค่ะท่าน ในเรื่องของการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำ ทางสำนักงานของเรามีการเฝ้าระวังในวิธีการไหนยังไงบ้างคะท่าน
ครับก็ขอพูดถึงในภาพรวมของสำนักงานชลประทานที่เก้านะครับ
ค่ะ
ในสำนักงานชลประทานที่เก้าเนี่ยเราจะรับผิดชอบพื้นที่ในแปดจังหวัดภาคตะวันออกนะครับอย่างที่ทราบมาแล้วนะครับก็มันจะมีทั้งภัยแล้งนะครับอุทกภัยนะครับในการเตรียมพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆแล้วก็ในการที่จะเกิดภัยต่างๆเนี่ยเราก็มีการเตรียมการล่วงหน้านะครับมีการจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำอัจฉริยะของสำนักงานชลประทานที่เก้านะครับในส่วนของจังหวัดต่างๆเราก็มีการตั้งในแต่ละจังหวัดแล้วก็จะมีการเตรียมคนเตรียมบุคลากรให้พร้อมในการเฝ้าระวังในการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นเราก็ยังมีการจัดสรรเครื่องจักรเครื่องมือที่เรามีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถแมคโครนะครับเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เครื่องผลักดันน้ำนะครับในช่วงภัยแล้งเนี่ยเราก็มีรถบรรทุกน้ำมีเครื่องสูบน้ำมีการไปขุดเปิดทางผ่านน้ำต่างๆนะครับอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยในสถานการณ์ภัยแล้งปีหกหกเนี่ยเราก็สามารถที่จะส่งรถบรรทุกน้ำของกรมชลประทานไปช่วยพื้นที่ภัยแล้งในจังหวัดจันทบุรีได้ยี่สิบคันนะครับซึ่งได้ช่วยพื้นที่ชาวสวนทุเรียนเป็นส่วนใหญ่นะครับให้รอดพ้นจากเหตุการณ์ภัยแล้งนะครับ
อืม ค่ะ ต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำในปีนี้แต่ละพื้นที่เนี่ยมีความน่ากังวลแตกต่างกัน ในปีนี้ อี อีซีมีความน่ากังวลไหมคะท่าน
ครับ ปีนี้ก็จะดีกว่าปีที่แล้วนะครับอย่างปีที่แล้วนี่เป็นเอลนิโญนะครับปีนี้
ค่ะ
ในพื้นที่ อี ซี เนี่ยมีปริมาณน้ำเก็บกักค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์ก็คืออ่างต่างๆหลายอ่างก็มีความเต็มความจุนะครับไม่ว่าเป็นอ่างเก็บน้ำประแสนะครับอ่างเก็บน้ำบางพระปัจจุบันนี้มีความจุอยู่ที่ประมาณเก็บกักได้อยู่ตอนนี้น้ำในวันนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็คิดว่าตอนนี้เราก็ยังผันน้ำเข้ามาคาดว่าจนถึงสิ้นสุดฤดูการผันน้ำของเราเนี่ยก็คาดว่าอาจจะทำให้น้ำบางพระเต็มนะครับแล้วก็อ่างเก็บน้ำอื่นๆไม่ว่าจะเป็นคลองสียัดนะครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลก็มีปริมาณน้ำมากกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นก็ขอยืนยันว่าปริมาณน้ำที่เรามีณปัจจุบันเนี่ยกรมชลประทานสามารถที่จะบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอทุกภาคส่วนได้ไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าปีนี้ดีขึ้นแล้วสำหรับแผนในอนาคตบ้างค่ะท่าน เรื่องของการบริหารจัดการน้ำในเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เรามีแผนไปถึงอนาคตยังไงบ้างคะ
สำหรับการวางแผนการความต้องการใช้น้ำในอนาคตนะครับซึ่งก็มียุทธศาสตร์น้ำ ยี่สิบ ปีที่กรมชลประทานได้วางไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งเราจะมีการคำนวณว่าปัจจุบันเราความต้องการใช้น้ำเท่าไหร่แล้วในปี แปดสิบ เนี่ยเราจะต้องการน้ำเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ซึ่งจากการที่เราคาดการณ์ก็คาดว่าในปี แปดสิบ เนี่ยความต้องการใช้น้ำจะสูงกว่าปี หกสิบเอ็ด ประมาณสักหกร้อยเจ็ดสิบล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
โอ้ค่ะ
ซึ่งเราก็มีการวางแผนโครงการต่างๆเพื่อจะจัดสรรน้ำจัดหาน้ำให้เพียงพอความต้องการใช้น้ำในอนาคตนะครับซึ่งจะมีโครงการขนาดใหญ่ประมาณสักสามสิบแปดโครงการที่อยู่ในพื้นที่ อี อี ซี นะครับปัจจุบันเราดำเนินการแล้วเสร็จไปประมาณสิบเจ็ดโครงการได้ปริมาณน้ำเก็บกักเพิ่มขึ้นมาประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับ
อื
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่ดำเนินการอีกประมาณ ห้าถึงหก โครงการ ก็คาดว่าจะได้น้ำเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสักเจ็ดสิบกว่าล้าน ในส่วนอีก สิบหก โครงการที่เหลือก็อยู่ระหว่างการเร่งผลักดันเพื่อให้สำเร็จภายในปี แปดสิบ แล้วก็จะมีน้ำเพียงพอในอนาคตครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในเขต อี อี ซี บ้างเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเชิญเลยค่ะ
ครับในส่วนพื้นที่ อี อี ซี นะครับจะเห็นว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญนะครับว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมนะครับการท่องเที่ยวภาคการเกษตรก็มีความสำคัญไม่แพ้ภาคอื่นๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องผลไม้ในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับเรื่องทุเรียนในจังหวัดระยองแล้วก็ในเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในหลายๆจังหวัดไม่เป็นชลบุรีก็คือพัทยาบางแสนทางระยองนะครับแล้วก็เขตนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยกรมชลประทานเราขอยืนยันว่าปริมาณน้ำที่เราบริหารจัดการวันนี้มีปริมาณเพียงพอที่จะจัดสรรให้กับทุกภาคส่วนอย่างไม่มีปัญหานะครับแล้วก็นอกจากนั้นกรมชลประทานยังต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับถึงเราจะมีปริมาณน้ำมากก็ขอให้ทุกภาคส่วนก็ต้องใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าในการจัดสรรน้ำให้เพียงพอตลอดฤดูแล้งแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องมีการสำรองน้ำไว้ใช้ในต้นฤดูฝนอีกสามเดือนอีกนะครับคงจะขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วก็สบายใจได้นะคะสำหรับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตร หรือประชาชนทั่วไปที่ใช้อุปโภคบริโภคเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของสำนักงานชลประทานที่เก้าก็มีการดูแลอย่างต่อเนื่องรวมถึงมีการวางแผนถึงอนาคตให้มีการใช้น้ำอย่างเพียงพอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ เรื่องราวต่างๆมากมายหลากหลายเลยนะคะ ที่เรานำเสนอนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมกันได้ค่ะ ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณทางอมรินทร์ สามสิบสี่ เอช ดี ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.